สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ปุ้ยค่ะ คุณปุ้ยนะคะ แล้วก็คุณลุงออสก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ที่มาเยี่ยม
ครับ
พวกเราชาวช้าง ครอบครัวของเรานะคะ
ครับ
พ่อใหญ่พลายทองเงินและคุณแม่วันจันทร์ก็
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับผม
ขอบพระคุณท่านนะคะ ก็ท่านก็มา
หนุน
ก็ได้
อุดหนุน
ช่วยนะคะ ช่วยอุดหนุน
เสื้อของพ่อใหญ่นะครับ
เสื้อของพ่อใหญ่นะคะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ
ครับ ครับนั่งช้าง
ของ ขานั่งช้างค่ะ ที่หมู่บ้าน 20 จะกลับก็จะแวะมาหาคุณแม่วันจันทร์
ว่าหลังนะ
ครับ
แม่ยาย กลับแล้วเด้อ เดี๋ยวมารอบหน้ามาขี่ใหม่เด้อ
เข้าไปอีกครับเข้าไปอีกครับ เข้าไปอีกนิดนึงอ้าว
เดี๋ยววันนี้มีคะแนนมามอบให้แม่ใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ลุงเรียนไปรับเนาะแม่เนาะ
ครับขอให้คุณปุ้ยเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ค่ะ
อวยพรอวยพรอวยพร
เออ
เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ขอบคุณค่ะลุงเรน
ทำงานทำการก็เจริญรุ่งเรืองครับผมในหน้าที่การงานครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ขอบคุณค่ะ สาธุ
สาธุสาธุสาธ
ครับ
นะคะเดี๋ยววันุนี้ก่อนกลับพี่ปุ้ยก็จะมีคะแนนให้กับลุงเรนด้วยนะคะไว้ให้เป็นค่าขนมให้คุณแม่นะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยว จะไปฝากไว้นะคะ
ครับผม
ให้ น้องคิมออมนะคะเข้ากล้องเลยค่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ยกลับแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาอีกทีพฤศจิกาเนาะ
ครับ คุณแม่เข้าไป เข้ากล้อง
เข้ากล้องกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมากินอาหารกับพี่เดือนอีกนะคะเดือนพฤศจิกาใครที่มาเที่ยวนะคะซุ้มศรีทับชัยนะคะก็อย่าลืมแวะมาขี่ช้างนะคะแม่ปางนวลจันทร์แล้วก็
ก่อนจะเดินทางกลับ ครับผม
ทางนู้นด้วยนะคะของช่องแควเจียงอาหารที่นี่อร่อยนะคะบอกพี่เดือนได้นะคะพี่เดือนทำอาหารอย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณช่องพายทองเงินนะคะขอบคุณพี่เดือนนะคะแล้วก็ลุงเรนมากเลยนะคะที่ให้ของที่ระลึกเป็นของพ่อใหญ่นะคะ นี่นะคะ
โอ้อะไรครับนั่นเป็นของพ่อใหญ่บ่
ใช่ค่ะเป็นตะกรุดนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
นะคะฝาก FC ทุกท่านนะคะช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านพายทองเงินด้วยนะคะ
ครับผม
มีตะกรุดนะคะแล้วก็มีเสื้อถ้าท่านใด ว่างก็แวะมาขี่ช้างได้นะคะ ขอให้ FC เป็นกำลังใจให้กับลุงเรนแล้วก็พี่เดือนนะคะ
ครับ
สั่งของเข้ามาเยอะๆ แล้วก็มาขี่ช้างได้นะคะ แม่พันธุ์วันจันทร์ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณก็เป็นคะแนนจากพี่ปุ้ยนะคะ เล็กๆน้อยๆ
รับ
ครับ
ฝากให้ครอบครัวลุงเรนด้วยนะคะ
คะแนนจากพี่ปุ้ย
ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณปุ้ยครับผม
คร
ขอบคุณค่ะ
คัวามสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม
บ ขอให้ครอบครัวคุณปุ้ยเนาะมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับสมปรารถนาทุกสิ่ง
ครับ รวยแล้วก็รวยอีกรวยขึ้นไปเรื่อยครับผม
โอ้ยสาธุ
ดังใจที่ต้องการทุกสิ่งทุกประการครับผม
ค่ะ
พูดคุยกับแม่ FC หน่อยนะครับผมก่อนที่จะเดินทางกลับครับผม
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปทั้ง3ช่องของเราเลยนะคะ วันนี้ทั้งปุ้ยกับคุณออสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในงานช้างนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องพลายทองเงิน ให้ช่องสีทับไทย
ครับ
แล้วก็ช่องกวยอาเจียงด้วยนะคะ
ครับผมขอให้เดินทางปลอด
ขอบคุณ
ค่ะก่อนจะเดินทางกลับก็จะแวะมาหาพ่อเสกก่อนนะคะ ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะ สวน คุณปู่นะคะที่หลังบ้าน คิมออมทำอะไรกับคุณปู่คะ
ไม่ให้เมื่อวานเอาไปไม่ได้วาน
น่าอยู่มากนะคะ สวนของคุณปู่ค่ะ ธรรมชาติแล้วก็ลุ่มรื่นนะคะ อีกไม่กี่ปีนี้ต้องได้มาเก็บเห็ดที่บ้านของคุณปู่นะคะ มีต้น ยางนานะคะ คุณปู่ปลูกไว้เยอะค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่บ้านของคุณปู่ เดี๋ยวมาถาม คุณปุ้ยนะคะ คุณปุ้ยกับ คุณลุงออส ชอบนะคะ ท่านชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ คุณปู่จะสร้างใหม่นะคะ ที่หลังบ้าน บ้านพั
อ๋อโมเดิร์นให้บ่นี่
กต่างอากาศนะคะ
โอ
บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศดีมาก ตกปลาก็ได้ครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
ไม่ได้ก็เพิ่งมาเมื่อกี้มาจากไปดูรถด้วย
ชอบไหมคะ
โอ้แต่มาเจอตัวรถพี่จอ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะแบบนี้
เอาข้าวอะไร
ชอบไหมคะคุณปุ้ย
อากาศดีเลยค่ะพี่เดือน จริงๆนะถ้ามันมีลมนะมันจะดีกว่านี้วันนี้มันจะอ้าว
อ๋อวันนี้อบอ้าวนะคะ
ดีมากครับดู FC ท่านนี้ครับมีปลาให้ตกด้วยครับนี่
ปลาอะไรพี่
ผมเห็นปลาเนี่ย
ปลา
โอ้
ปลานิลครับนุ่นปลานิลมีแต่ปลานิลครับ
โอ้ค่ะ ปลานะคะ
ปลานิลปลานิล
คุณปู่เลี้ยงปลานิลค่ะออมเรียกได้อะไรเนาะคิมออม
ได้ปลาเลยลูก ตกได้ยัง ไม่ได้เลยโอ้ย
อันแรกก็ปลาดุก
ไม่เห็นมีปลากิน เยอะนะ
ชอบนะคะชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็มาเที่ยวได้นะคะที่บ้านของคุณปู่นะคะพ่อพลายหนุ่มเสกค่ะ
พอเพียงครับเศรษฐกิจพอเพียงนี้ครับมีทุกอย่างครับผม ต้นกล้วยมีต้นไรต้นมะพร้าวครับ ต้นมะม่วงต้นไร เยอะแยะเลยครับผมนี่แหละเข้าแบบนี้นะครับผม ธรรมชาติครับเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ค่ะดูครั้งนี้ได้เยอะนะคะ ก็จะเอาเฉพาะตัวที่โตนะคะตัวเล็กคุณปู่ก็จะปล่อย ลงสระนะคะ
พอเพียงครับ พอเพียงแล้วก็เพียงพอ
อร่อยมากค่ะปลาที่บ้านคุณปู่นะคะเพราะว่าสดค่ะ
เปิดพัดลมวะเนาะ
ค่ะก็จะมาส่งคุณปุ้ยที่บ้านของคุณปู่เลยนะคะ
ไฟมันหรือยัง นี่นะสวิตช์ไฟมัน
ขอให้เดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพนะคะ
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวพี่ปุ้ย ก็ขอบคุณนะคะครอบครัวพายทองเงินนะคะขอบคุณลุงเลนนะคะขอบคุณพี่เดือนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะก่อนปิดคลิปวันนี้นะคะพี่ปุ้ยก็อยากน้องคิมออมมาบอกช่วยกันเลยบอกว่าอย่าลืมกดไลค์
พัดลมนู่นมัน
กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องพายทองเงินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กลิ้ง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 